สวัสดีครับ ในวิดีโอนี้เราจะมาใช้โปรแกรม Microsoft Excel นะครับในการวิเคราะห์ผลสำหรับการทดลองเรื่องที่สาม มอดูลัสของยังกันนะครับนะครับ เเริ่มต้นนะครับ เราก็จะสร้างตารางที่คล้ายกับตารางที่เราบันทึกผลมานะครับ ก็คือช่องแรกเป็นปริมาณนะครับ มี L มี L ก็คือความยาวของเส้นลวดนะครับ และ D ก็คือเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับของตัวเส้นลวดนะครับ ทีนี้ผมใส่หน่วยกำกับไว้เพื่อที่ว่าเราจะได้ไม่ไม่ลืมนะครับเดี๋ยวผมขยายนิดนึงจะได้เห็นชัดนะครับ โอเคนะครับ ในตอนที่หนึ่งนะครับ แบบนี้ ทีนี้เราก็จะมีการทดลองนะครับ โดยเราวัดครั้งที่หนึ่งนะครับ เราวัดครั้งที่สองนะครับ เราวัดครั้งที่สามแล้วเราก็หาค่าเฉลี่ยนะครับ เฉลี่ยของแต่ละปริมาณนะครับ อันนี้ก็คือผมพยายามทำให้มันคล้ายกับตารางในหนังสือมากที่สุดนะครับเราก็จัดลักษณะนะครับตามเหมาะสมนะครับ ทีนี้สำหรับตัวปริมาณที่เราวัดมาจริงควรจะอยู่ตรงนี้เนาะโอเคอันนี้ลบออกอ่ะโอเคนะครับ ประมาณนี้สำหรับความยาวนะครับที่วัดมาได้นะครับ ก็มีผมเอาตามที่วัดมาจริงเลยแล้วกันนะครับ ก็คือสำหรับความยาวของเส้นลวดถ้าผมบันทึกเป็นเซนติเมตรนะครับ ผมได้ความยาวครั้งแรกก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้า เอ่อ ห้า นะครับ ครั้งต่อมาเป็น หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดสี่ศูนย์ นะครับตัวตัว Microsoft Excel เขาจะอาจจะมีเวลาที่เราบันทึกเลขทศนิยมนะครับ ที่ตามหลังด้วยเลขศูนย์เนี่ย บางทีถ้าเกิดว่าเราเราทำใน Excel นะครับ เขาอาจจะไม่ได้แสดงตัวเลขนะครับ ตามตำแหน่งทศนิยมที่เราต้องการนะครับ เพราะฉะนั้นเราสามารถปรับนะครับ ก็คือเลื่อนจุดทศนิยมนะครับ ตรงนี้ได้นะครับ เลื่อนให้น้อยลงนะครับ เลื่อนให้มากขึ้นนะครับ ก็เอาตามเหมาะสมก็คือทศนิยมสองตำแหน่งนะครับ ในหน่วยเซนติเมตรนะครับ ทีนี้ตัวครั้งที่สามนะครับที่ผมวัดมาก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบห้าจุดห้าศูนย์ นะครับ เหมือนกันก็คือเพิ่มอ่าทีนี้การหาค่าเฉลี่ยนะครับ ปกติถ้าเราหาจากเครื่องคำนวณหรือเครื่องคิดเลขนะครับ ก็เราคงเอาสามตัวนี้บวกกันแล้วหารสามนะครับ แต่ทีนี้ในใน วิดีโอนี้ผมก็จะแนะนำฟังก์ชันอีกอันนึงก็คือ average นะครับ จะเห็นว่าเราพิมพ์นะครับเอาใหม่นะครับ เราพิมพ์ลงใน ในในตรงนี้นะครับ <coughs> ในกล่องนะครับ ช่องฟังก์ชันนี้นะครับ คือเราต้องเลือกเซลล์ที่เราจะต้องต้องการจะใส่สูตรก่อน <coughs> นะครับ ตอนนี้ก็คือเซลล์ช่อง อี สี่ นะครับ ก็คือช่องนี้ ผมจะทำการหาค่าเฉลี่ยที่ตรงนี้นะครับ เราอาจจะคลิกเฉยๆ แล้วพิมพ์เท่ากับเลยก็ได้นะครับ เท่ากับ ก็จะเห็นว่าช่องด้านบนที่เป็นสูตรเนี้ยก็จะมีตัวตัวข้อมูลที่เราพิมพ์เข้าไปนะครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็คือเท่ากับนะครับ ผมจะใช้ฟังก์ชัน average ก็คือการหาค่าเฉลี่ยนะครับ จะเห็นว่าเราพิมพ์แค่เริ่มต้นยังไม่ต้องครบนะครับ เขาก็จะแนะนำฟังก์ชันนะครับขึ้นมา เพราะฉะนั้นเราเลือกตัว average เฉยๆนะครับ แต่มันคลิกเลยก็ได้นะครับ ก็จะพบว่าตัวตัวชื่อฟังก์ชันครบแล้วนะครับ ทีนี้เราก็จะมาใส่ตัว argument นะครับ หรือว่าตัวแปรให้กับฟังก์ชันนั้นๆ ซึ่งฟังก์ชันนี้ต้องการตัวเลขนะครับ กี่ตัวก็ว่าไปนะครับ แล้วตัวฟังก์ชันจะนับเอาเองว่าเราป้อนข้อมูลเป็นตัวเลขให้เขากี่ตัวนะครับ เพราะฉะนั้น ถ้าเราลาก สาม ช่องนี้เลยนะครับ ก็คือตั้งแต่ บี สี่ ถึง ดี สี่ นะครับ ก็คือเป็นช่อง บี สี่ ซี สี่ และ ดี สี่ นะครับ สาม ช่องนี้นะครับ แล้วเราก็ปิดวงเล็บนะครับ คือคือถ้าเราไม่ปิดวงเล็บเรา enter นะครับบางเวอร์ชัน Excel ก็จะใส่วงเล็บปิดอัตโนมัติให้นะครับ บางครั้งบางครั้งก็อาจจะฟ้องก็ไม่เป็นไรนะครับ จะเห็นว่าเราก็จะได้ค่าเฉลี่ยนะครับ ทีนี้เหมือนเดิมก็คือตัว Excel เนี่ย ถ้า by default เลยนะครับ เขาก็จะใส่จำนวนตำแหน่งทศนิยมนะครับ ก็คือเอา ถ้าเราถ้าเราไม่ได้กำหนดอะไรนะครับ เขาก็จะใส่มานะครับ แต่ถ้าเกิดเราพบว่าเราอยากได้ทศนิยมแค่สองตำแหน่งนะครับ เราก็มาคลิกที่ช่องนี้นะครับ ช่องที่เรากำลังดูอยู่นะครับ แล้วก็มาเลื่อนจุดทศนิยมเอานะครับ ให้เป็นไปตามตำแหน่งที่เราต้องการ ก็จะได้แบบนี้ ได้ค่าเฉลี่ยเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อมาเราก็จะมาคำนวณหาตัวค่าเฉลี่ยของเส้นผ่านศูนย์กลางนะครับที่ที่เราได้มานะครับ ทีนี้สำหรับเส้นผ่านศูนย์กลางของเส้นลวดตัวอย่างนะครับ ที่เราวัดมานะครับ เราบันทึกข้อมูลได้ ศูนย์จุดสามสามหนึ่ง นะครับ ครั้งที่สองได้จุดสามสามสี่นะครับ แล้วก็ครั้งที่สามก็คือจุด สาม สี่ สอง นะครับ เพราะฉะนั้นเหมือนเดิมก็คือถ้าเราจะต้องถ้าเราจะหาค่าเฉลี่ยของสามช่องนี้นะครับ เอ่อเราสามารถใส่สูตร เหมือนกับช่องข้างบนก็คือเราพิมพ์ นะครับป้อนข้อมูลเข้าไปก็เท่ากับ average นะครับแล้วก็ลากสามช่องนี้ได้เหมือนกันนะครับแต่ ข้อดีของ Excel นะครับ อาจจะเคยแนะนำไปแล้วก็คือ เราสังเกตว่าช่องข้างบนก็คือช่อง อี สี่ เราเคยหาค่าเฉลี่ยของสามช่องนี้ นะครับในคอลัมน์ B C D แล้วช่องคอลัมน์ E เราหาค่าเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้น ในแถวที่ห้าเราจะทำลักษณะเดียวกันก็คือเราเอาสามปริมาณนี้มาหาค่าเฉลี่ยนะครับเพราะฉะนั้น เราก็ใช้ เราก็จะคลิกนะครับไปในช่องที่เราเคยใส่สูตรไปแล้ว แล้วก็มาเอา cursor มาชี้นะครับ มาชี้ตรงเนี่ยผม ย้ายมานี่นะครับ เวลาที่เราเอาเมาส์คลิกที่ช่องนั้นแล้วนะครับเราเอา cursor มาชี้ที่มุมด้านขวาล่าง ของ เซลล์นั้นนะครับแบบนี้ จะเห็นว่ามันมีลักษณะเป็นเป็นจุดทึบๆนะครับและเมื่อเอา cursor ชี้ cursor จะมีลักษณะเปลี่ยนไปเป็นแบบนี้ เราสามารถลากนะครับลากลงได้ลากไปทางขวาได้ลากขึ้นได้นะครับแต่ตอนนี้เราจะลากลงเพื่อทำการ auto fill นะครับก็คือใส่สูตรอัตโนมัติให้กับช่อง อี ห้า นะครับ อี ห้า นะครับ เพราะฉะนั้น ก็จะพบว่าเราก็จะได้ฟังก์ชัน average นะครับของ บี ห้า จนถึง ดี ห้า นะครับทันที นะครับและถ้าเราต้องการ จำนวนทศนิยมนะครับเราก็ อย่าลืมว่าถ้าเรา auto fill มานะครับทุกอย่าง จะมีลักษณะที่ มี format เดียวกับ ช่องก่อนหน้านั้นนะครับก็คือก่อนหน้านั้นเราเคยกำหนดให้มีทศนิยมสองตำแหน่งนะครับลองลากใหม่ก็ได้ เราก็จะพบว่า พอหาค่าเฉลี่ยนะครับในช่อง เส้นผ่าศูนย์กลางตัว d-doc นี้แล้วนะครับ มันก็จะมีทศนิยมแค่สองตำแหน่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราทราบดีว่าเราลากสูตรหรือว่าเราใส่ auto fill นะครับมาเนี่ย แต่ว่าในช่องนี้เราต้องการความละเอียดของข้อมูลนะครับไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นก็ควรจะต้องมาปรับให้ให้สอดคล้องนะครับเพราะฉะนั้นเราได้สองปริมาณแล้วนะครับก็คือ L แล้วก็ D